สวัสดีครับ กลับมาเจอกันหลังเกมลิเวอร์พูลนะครับ ก็สะดุดอีกแล้วอ่ะ คือในช่วงหลังนะครับ ผมรู้สึกว่าเกมรับของลิเวอร์พูลมันไม่เหมือนเดิมนะครับพลาดกันค่อนข้างง่าย คือถ้าเราไปดูสถิติตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ย เราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลเสียประตูแทบจะทุกนัดเลย และก็เสียเยอะด้วยนะครับ ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วเกมรับเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังได้เกมรุกแหละครับที่มันสามารถยิงประตูได้เรื่อยๆ ช่วยให้ทีมไม่แพ้ หรือว่าช่วยให้ทีมนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ และเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลเริ่มต้นด้วย line-up ที่แบบแปลกตาไปพอสมควรเลยเนาะ เพราะว่ามันมีทั้งเคอร์ติสโจนแล้วก็โดมินิกโซโบสไลนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยสองคนนี้จะไม่ค่อยได้ลงเล่นพร้อมกันเท่าไหร่ มันเลยทำให้ในเกมเนี่ยครับมันคาดเดาไม่ได้ว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยครับตอนที่เริ่มเกมมาได้สักประมาณ 10 นาทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเคอร์ติสโจนอ่ะเขาขึ้นไปเล่นเป็นปีกซ้าย แล้วก็มีเดียโก้โจต้าเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า แต่พอหลังจาก 10 นาทีแล้วเนี่ยครับผมรู้สึกว่า เดียโก้โจต้าเขาจะขยับออกมาทางด้านซ้ายมากขึ้นกว่าในช่วงแรก แล้วก็จะมีโดมินิกโซโบสไลที่เขาดันขึ้นหน้าไปเล่นเป็น false nine แต่ว่ามันก็มีบางทีเหมือนกันครับที่โมซาร่ากับเดียโก้โจต้าเนี่ยเหมือนกับว่าพวกเขาเล่นเป็นกองหน้าคู่ แล้วก็มีโซโบสไลเนี่ยครับเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำคอยสอดขึ้นไป คือมันก็เหมือนกับที่อาร์เนอร์สล็อตเขาเคยพูดแหละครับในตอนที่เขาเข้ามารับงานตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ยึดติดเลยครับกับตัวเลขของ formation ใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่ 4-4-2 4-3-3 4-5-1 จะเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย แต่ว่าความจริงแล้วในเกมเกมหนึ่งเนี่ย มันไม่มีระบบตัวเลขที่ตายตัวขนาดนั้น ซึ่งในเกมนี้นะครับผมคิดว่าเราเห็นได้ค่อนข้างชัด และในช่วงต้นเกมเนี่ยครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ดุดันนะครับ press สูงจนนักเตะวิลล่าโดยเฉพาะแม็กกินเนี่ยออกบอลผิดพลาดถึง 2 ครั้งเลย เกือบเสียประตูด้วย แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับผมคิดว่าวิลล่าเนี่ยเริ่มจะตั้งเกมได้ พยายามเซตบอลจากหน้าโก ค่อยๆ แกะกันออกมา พลาดก็ไม่สนใจพลาดก็ไม่เป็นไรแม็กกินเนี่ยครับจากในช่วงแรกอะที่พลาดไป 2 ครั้งช่วงต้นเกม หลังจากนั้นเขาก็ดูโอเคมากขึ้นนะครับ สามารถแกะ press ได้ถึงแม้ว่าการแกะ press ของแม็กกินแต่ละครั้งเนี่ยมันจะดูไม่ค่อย smooth มันจะดูแบบ อิเล็กเคกะทุลักทุเลสักนิดนึงอะแต่ว่าเขาก็ยังเอาตัวรอดได้ไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะครับพอแม็กกินไม่พลาดคนอื่นก็พลาดแทน และก็เสียหายหนักเลยคราวนี้ ความผิดพลาดในเกมรับของกาเซียนะครับที่เราไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วอะ ทำไมเขาถึงตัดสินใจส่งไปยัดเข้าเท้าของโจต้าแบบนั้น คือเขาตั้งใจจะส่งกลับไปที่มาร์ติเนสนะครับเอมี่มาร์ติเนส แต่ว่ามันผิดพลาดแบบหนักมากๆ อาจจะด้วยประสบการณ์แหละครับ อายุ 22 เอง เพิ่งย้ายเข้ามาแล้วก็เพิ่งจะลงเล่นให้กับแอสตันวิลล่าไปเพียงแค่ 2 เกมเองครับ 45 นาทีกับ 90 นาที และพอวันนี้เขาโดนบีบหนักๆเข้า การตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยครับ ของแบบนี้มันผิดพลาดกันได้ เพียงแต่ว่าในครั้งนี้มันเสียหายหนักจนถึงขั้นเสียประตูเลย และโมซาร่ายิงได้อีกแล้ว และพอแอสตันวิลล่าเสียประตูขึ้นนำไปครับ พวกเขาก็พยายามที่จะทวงคืน มอร์แกนโรเจอร์กับมาคัสแรดฟอร์ด สามารถคุกคามได้เป็นระยะเลยนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยก็มีหลุดไปครั้งหนึ่ง เปิดเข้ากลางมาจนได้ประตู แต่ว่ามันล้ำหน้าไปก่อน และผมก็มานั่งไล่ดูรายชื่อนักเตะของแอสตันวิลล่าทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองเลยนะครับ จากที่ผ่านๆมาหลายๆนัดเนี่ย ผมต้องยอมรับว่า ผมไม่ค่อยได้ดูแอสตันวิลล่าเล่นเท่าไหร่ แต่พอวันนี้เห็นรายชื่อนักเตะโอ้โห ตัวรุกเขาใช้ได้เลยนะตัวรุกเขาดีเลยอ่ะเสริมทีมได้ดีเลยนะครับมอร์แกนโรเจอร์มาคัสแรดฟอร์ดมาโกอาเซนซิโอโอลี่วัตกินแถมสำรองเนี่ยครับก็ยังมีดอนดาวมาเล่นแล้วก็จาคอบแรมซี่อีกทุกคนมีความเร็วดูคล่องดูไปกับบอลได้ดีจบสกอร์ได้ด้วยน่ากลัวนะครับเกมรุกของพวกเขาเนี่ย ก่อนที่แอสตันวิลล่าจะมาได้2ประตูพลิกกลับขึ้นมานำได้ก่อนจบครึ่งแรกครับทั้งที่ ทั้ง2ประตูเนี่ยเอาจริงๆมันควรจะเป็นจังหวะที่เราน่าจะป้องกันได้ดีกว่าเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ไม่มีอะไรเลยอะครับโอเคลูกแรกผมไม่ว่าก็ได้มันเป็นลูกตั้งเตะทางวิลล่าเขาก็จะมีโค้ชลูกตั้งเตะครับออสตินแม็กฟี่โดยที่ก่อนแข่งกับลิเวอร์พูลเนี่ยครับแอสตันวิลล่าสามารถยิงประตูในลีกได้35ประตูโดยที่10ประตูเนี่ยครับ10ประตูจาก35เนี่ยมันมาจากลูก set piece เท่ากับ 29% เลยนะครับแม่งเยอะมากๆเป็นรองแค่อาร์เซนอลทีมเดียวผมไม่แน่ใจว่าเป็นรองคริสตัลพาเลซอีกทีมด้วยหรือเปล่าไอข้อมูลตรงเนี้ยผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่ามันก็อยู่ในระดับต้นๆของลีกอะครับถือว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวของแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้เนาะแต่ว่าประตูที่2ที่เสียเนี่ยครับผมมองว่ามันแอบง่ายไปนิดนึงคือไม่รู้ว่าเป็นแผนของอาร์เนอร์สล็อตหรือเปล่านะที่เขาไม่ค่อยให้โมซาร่าลงมาช่วยเล่นเกมรับมันก็เลยกลายเป็นอีกวันหนึ่งครับที่เทรนต์นี่เหนื่อยหนักมากๆถึงแม้ว่าเขาจะประกบมาคัตแรดฟอร์ดได้ดีพอสมควรตลอดทั้งเกมก็ตามแต่หลายๆจังหวะหลายๆช่วงเวลาเนี่ยเทรนต์โดนลุม 2-1 3-1 ตลอดบางช่วงบางจังหวะของเกมก็มีมอร์แกนโรเจอร์โยกเข้ามาอีกคนนึงมีอาเซนซิโออีกครับบางครั้งลูก้าดีนก็เติมขึ้นมาอีกโอ้วันนี้เทรนต์แม่งหนักมากๆคือต่อให้เทรนต์เขาเล่นเกมรับได้ไม่ดีเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรเขาไงคือยังไงดีอ่ะ คือผมเชื่อว่าทุกคนน่ะรู้ครับว่าเทรนต์เนี่ยเล่นเกมรับไม่ได้ดีถึงขนาดนั้นแต่ว่าการที่เราใช้เขาเป็นตัวจริงใช้เขามาตลอดในช่วงหลายปีเนี่ยเพราะว่าเราซื้อในเรื่องเซนส์ฟุตบอลการออกบอลของเขาไม่ใช่เหรอครับคือถ้าคุณมีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีมแล้วคุณไม่ใช้เนี่ยคุณบอกว่าห่วยไม่ต้องไปใช้มันผมว่ามันอาจจะดูตลกไปนิดนึงคือถ้าใครดูบอลทันในยุค 90 ยุค 2000 นะครับลองนึกภาพตามว่าถ้าทีมของคุณเนี่ยมีโรเบโตคาร์ลอสและคุณ drop โรเบโตคาร์ลอสเป็นตัวสำรองอ่ะแฟนบอลก็น่าจะด่าครับว่าไม่บ้าก็เพี้ยนเราต้องใช้ครับเรายังไงเราก็ต้องใช้เทรนต์แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมรับเนี่ยเพื่อนทุกคนเพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องช่วยกันแต่ว่าลูกที่2เนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปผมคิดว่าจังหวะเนี่ยกาเวนแบกน่าจะพลาดเขาวิ่งเข้าไปบีบลูก้าดีนช้าไปนิดนึงมันเลยทำให้ลูก้าดีนเนี่ยยืนว่างเลยครับได้ cross บอลเข้ามาสบายๆเลยแถมจังหวะที่ cross เข้ามาแล้วเนี่ยครับไม่มีใครวิ่งประกบหรือว่าบังทางโอลิวัตกินเลยคือโอลิวัตกินเนี่ยเขาเป็นจุดเริ่มต้นแหละเขาเป็นคนส่งบอลให้กับลูก้าดีนเองก่อนที่เขาจะวิ่งแหวกเข้ามาตรงกลางเลยครับไฟเขียวผ่านตลอดทั้งโซโบสไลทั้งแม็กอลิสเตอร์เอาแต่มองบอลครับไม่ได้มองโอลิวัตกินเลยปล่อยให้วิ่งผ่านมาเฉยๆมงเข้าไปง่ายๆลูกที่2นี่ง่ายมากๆแต่ว่าภาพรวมของครึ่งแรกเนี่ยครับผมว่าเราเล่นกันโอเคนะครับโจนแม็กกาดอมผมว่าโอเคเลยนะทุกคนเล่นได้โอเคนะครับโจต้าก็เหมือนกันถึงแม้ว่าไอ้จังหวะหลุดเดี่ยวเนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าเขายิงออกไปไหนก็ไม่รู้แต่ถ้าเราไปมองดูในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยครับผมคิดว่าโจต้ายังทำได้ดีอยู่แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะครับคือในครึ่งแรกเนี่ยครับผมรู้สึกว่า เกมของลิเวอร์พูลมันดูขาดความเร็วขาดความดุดันไปนิดนึงโดยเฉพาะในการโจมตีพื้นที่สุดท้ายมันดูเล่นกันช้าครับโอเคแหละถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถสร้างโอกาสได้เยอะแต่ความรู้สึกของผมก็คือเกมมันดูช้าไปหน่อย ก่อนที่เริ่มครึ่งหลังมาได้ประมาณ 3-4 นาทีนะครับแรชฟอร์ดเกือบยิงให้วิลล่าทิ้งห่างเป็น 3-1 แรชฟอร์ดดูดีขึ้นเยอะนะครับดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะมากผิดกับตอนที่อยู่แมนยูในช่วงท้ายๆเลยอ่ะแบบช่วงนั้นนี่คือปล่อยจอยมากๆไม่เอาอะไรแล้วอ่ะซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับนักเตะแย่ๆคนหนึ่งจากที่หนึ่งพอย้ายมาอยู่ทีมใหม่เนี่ยทุกอย่างมันถูก reset ใหม่หมดบรรยากาศใหม่ความรู้สึกใหม่ๆซึ่งในฐานะแฟนฟุตบอลแล้วเนี่ยครับก็ดีใจกับมาคัสแรชฟอร์ดด้วยแล้วกันเนาะหวังว่าเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากนี้นะครับแต่หลังจากนั้นครับลิเวอร์พูลก็มาสามารถตีเสมอได้จากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโดยที่โมซาร่านี่เอาอีกแล้วครับทั้งยิงทั้งจ่ายในนัดเดียวกันผมนึกภาพไม่ออกจริงๆนะครับว่าถ้าเราไม่มีโมซาร่าแล้วมันจะเป็นยังไงในขณะที่หลุยส์ดีอาร์สเนี่ยครับก็ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงโจต้าก็เจ็บบ่อยเกินไปดาร์วิน นูนเยสเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเคียซ่านี่ก็ไม่น่าจะฝากฝังอะไรได้ครับถึงแม้ว่าการที่เรา มีเคียซ่าอยู่ในทีมเนี่ยมันจะทำให้ผมรู้สึกดีใจมากๆก็ตาม เฮ้ยก็ นึกไม่ออกจริงๆนะครับถ้าเราไม่มีซาร่าแล้วเราแม่งจะเป็นยังไงวะตอนเนี้ยมันคงไม่เหลือใครยิงประตูได้แล้วอ่ะซึ่งนักเตะตัวรุกคนอื่นในทีมที่เหลือเนี่ยครับจำเป็นต้องฉุดตัวเองดึงฟอร์มการเล่นของตัวเองขึ้นมาให้ได้มากขึ้นกว่านี้มากๆมากๆเลยอ่ะและหลังจากตีเสมอได้แล้วเนี่ยผมไม่เข้าใจนะคือผมไม่รู้ว่าทำไมอาร์เนอร์สล็อตเขาถึงเปลี่ยนเทรนต์ออกเนาะคือการที่เขาเอาโจต้าออกเนี่ยครับโอเคผมเข้าใจเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มเกมที่เจอกับวิลล่าเนี่ยในช่วง press conference อาร์เนอร์สล็อตเขาบอกว่าโจต้ายังไม่สามารถเล่น 90 นาทีได้หรือจะให้เล่นติดต่อกัน 60-70 นาทีติดต่อกัน 4-5 เกมแบบนี้โจต้ายังทำไม่ได้นั่นมันก็แปลว่าความฟิตมันยังไม่ถึงครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่เทรนต์น่ะมันไม่ไหวจริงๆหรอมันไม่ฟิตจริงๆหรอซึ่งเราไม่มีทางรู้เรื่องราวเบื้องหลังเลยครับว่ามันเป็นยังไงคือโอเคแหละถ้าเทรนต์เขายังไม่ฟิตเนี่ยก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเทรนต์เขาฟิตแล้วเขาสามารถเล่น 90 นาทีได้แล้วแต่อาร์เนอร์สล็อตอ่ะเขาดันไปคิดถึงอนาคตที่จะต้องเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าเป็นแบบนั้นนะผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยพลาดเต็มๆและส่วนเรื่องของดาร์วิน นูนเยสนะครับคือไอ้จังหวะที่เขาพลาดเนี่ย เฮ้ย คือผมก็เข้าใจนะว่าเขาวิ่งมาเร็วอ่ะแต่จะให้บ่นอะไรอีกอะครับ มันก็เหมือนกับเรามานั่งด่ากรรมการทุกวีกอะด่าไปมันก็ไม่ดีขึ้นผมถึงบอกไงว่าแบบ แยกย้ายเหรอวะขายได้ขายไปเลยมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยขายได้ขายไปเลยจริงๆอะมันมีทีมจากซาอุยื่นเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลไม่ขายเนาะก็ดูทรงแล้วดาวินก็อยากไปด้วยล่ะครับคือถ้าใครได้ติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์พิเศษอะที่ดาวินเขาไปนั่งคุยกับหลุยส์ ดิอาซอะครับ ผมว่าคำพูดของดาวินอะ ที่เขาดูเหมือนจะพูดเล่นแต่ว่า มันก็ดูมีนัยยะอะไรบางอย่างเหมือนกันนะว่าเขาก็อยากไปซาอุและผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านคอมเมนต์ตามเพจต่างๆใน Facebook อะครับก็หลายคนบอกว่าการที่โจต้ายิงพลาดเนี่ยไม่ยอมด่าแต่พอดาวินยิงพลาดนี่โอ้โหด่ากันใหญ่ผมก็อยากจะบอกนะครับว่า ไอเกมเนี่ยมันอาจจะใช่แต่เกมอื่นล่ะครับโจต้ามันพลาดกี่ครั้งเองไอการยิงพลาดเนี่ยของแบบนี้มันพลาดกันได้กองหน้าระดับโลกทุกคน พลาดง่ายๆมาหมดแล้วครับโรนัลโด R9 เมสซี่ซัวเรส โรนัลโด CR7 เบนเซม่าเลวันดอฟสกี้ทุกคนพลาดง่ายๆหมูหกมาหมดแล้วทุกคนยิงประตูเป็นเรื่องปกติพลาดง่ายๆเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดแต่ว่าดาวินเนี่ยพลาดง่ายๆเป็นเรื่องปกติแต่ยิงเข้าเมื่อไหร่นี่โอ้โหดีใจกันปิดซอยฉลองมันกลายเป็นอย่างนั้นไปอะครับมันไม่ได้อะคือโอเคแบบ เราไม่พูดถึงจังหวะยิงพลาดก็ได้เอาแค่การมีส่วนร่วมกับเกมก็ได้ครับในช่วงหลังจากที่ดาวินลงมาเนี่ย ดาวินแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยเขาเล่นไม่ได้เขาไม่ได้บอลเขาวิ่งไม่ถูกช่องอย่างในเกมเนี่ยครับจังหวะที่เขาแทงให้กับ โซโบสไลในช่วงท้ายเกมอ่ะจังหวะนั้นนี่ผมแม่งหลุดด่าออกมาเลยนะ โซโบสไลยืนติดกับลายกองหลังอยู่แล้วครับไม่ใช่วิ่งมาจากด้านหลังและการที่โซโบสไลเขายืนอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วคุณไปแทงทะลุให้เขาแบบนั้นเนี่ยครับใครมันจะออกตัวทันวะแถมดาวินก็ไปใส่หัวใส่โซโบสไลเขาอีกหนักครับโอ้โหหนักหนักมากๆไอ้จังหวะหลุดเดี่ยวก็เหมือนกันซาร่านี่วิ่งขึ้นมาแล้วอ่ะ ดันจะไป แตะหลบเอมี่มาร์ติเนสแล้วก็เป็นการแตะหลบแบบไม่มีชั้นเชิงอะไรไม่มีออกข้างอะไรเลยอ่ะจิ้มไปตรงๆให้มันโดนตัวเขาซะอย่างนั้นคือผมว่าดาวินอ่ะเขาไม่ได้มองซาร่าแหละคือถ้าเขามองอ่ะผมเชื่อว่าดาวินเขาต้องส่งอ่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ส่งไงคือถ้าเราอยากจะเป็นแชมป์นะครับ เฮ้ยเราจะมาฝากความหวังไว้กับกองหน้าแบบนี้จริงๆหรอผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบครับและผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเริ่มคิดเหมือนกันแล้ว